ให้มันรู้ไปสิบุญคุณสามสิบปี แกจะตอบแทนได้แค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวแบบนี้
เอ้าเอาผ้าไปปิดปากซะลูกค้าฉันรังเกียจแล้วเนี่ยไออยู่ได้สกปรก
แก้วนี่แม่ฉันเลี้ยงแกมานะแกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไอ้ที่เลี้ยงฉันมาเนี่ยฉันก็ขอบคุณแต่ไอ้ที่มาทำร้านฉันสกปรกเนี่ยก็อีกเรื่องนึง ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้า เข้ามาชิมกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ สูตรเด็ดเลยเข้ามาเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้า โอ้ย
พี่จ๊ะพี่จ๊ะขอก๋วยเตี๋ยวเหลือๆสักสักชามได้ไหมจ๊ะ
ว้ย นี่อะไรเนี่ยสกปรกออกไป
นะนะนะฉันยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยฉันขอก๋วยเตี๋ยวสักชามนะจ๊ะ
นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงที่นี่มันร้านขายของไม่ใช่โรงทานออกไปชิวชิว
นะฉันขอก๋วยเตี๋ยวสักชามนะจ๊ะ นะจ๊ะฉันหิวจริง
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ ต้องโดนเนี่ยมันต้องโดน
ขอฉัน
ไป ไปชิว ลมเสียแต่เช้าเลย ใครโทรมาอีกเนี่ย หรอ
แก้ว เดี๋ยวฉันจะเข้ากรุงเทพอาทิตย์หน้านะ
ฮะเข้ากรุงเทพ มาทำอะไรอ่ะ
ฉันได้งานทำก็เลยกะว่าจะพาแม่ไปหาแกด้วย
โอ๊ยไม่ต้องมาหรอกมันไกล
เอาหน้าเอาหน้าว่าแต่เห็นมีคนบอกว่าแกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะอยู่แถวไหนหรอ
อ๋อ ไว้มาถึงเมื่อไหร่ค่อยโทรมาถามฉันอีกทีแล้วกันบอกไปตอนนี้แกก็จำไม่ได้หรอก น่ารำคาญมีแต่คนมารบกวนแต่เช้าเลย ใจฉันขายของดีๆไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยฮะ โอ๊ย ก๋วยเตี๋ยวจ้าร้อนๆเลยจ้า
ค่อยเดินแม่
โชคดีจังเลยนะลูกที่ได้งานดีๆทำและแถมยังได้อยู่ในเมืองอีก
ใช่จ้ะแม่ ต่อจากนี้ยศจะมีเงินมาเลี้ยงดูแม่ให้อยู่อย่างสบาย
โอ้ยแค่นี้แม่ก็สบายแล้วยศไม่เคยปล่อยให้แม่อดอดอยากอยากเลยสักครั้งเดียว
โอ้ แม่ชมฉันตรงๆแบบนี้ฉันก็เขินแย่สิ
เออยศ แม่ไม่ได้เจอแก้วมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่มันย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพเมื่อปีก่อนนู้นน่ะก็เงียบหายไปเลย
ฉันโทรคุยกับมันนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันคงจะยุ่งๆนะแม่เห็นว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอโอ้ยแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแก้วจังเลย
อ๋อได้เดี๋ยวยศพาไปรอให้เราถึงห้องเนี่ยจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปถามแก้วว่าร้านมันอยู่แถวไหนนะแม่
จ้ะจ้ะ
นี่แม่ไหวไหมเนี่ยหาที่นั่งพักก่อนไหม
ไม่เป็นไรแม่ยังไหว
ถ้างั้นเราไปหารถเมล์ขึ้นก่อนแล้วก็ไปถึงห้องพักแล้วแม่จะได้พักผ่อน ไป ห้องดูดีกว่าในรูปอีกนะแม่
นั่นนะสิโซฟาก็นั่งสบายไม่เหมือนแค่ที่ต่างจังหวัดเรา
โอ้ยมีทีวีด้วยเดี๋ยวผมลองแม่ดู ดูไปเดี๋ยวผมจัดของก่อนแม่
จ้ะ ยศยศ ยศลูก
ครับแม่
ดูในทีวีสิใช่แก้วไหม
ไหนแม่ เฮ้ยจริงด้วย โอ้ร้านแก้วคงอร่อยน่าดูนะแม่ได้ออกทีวีเขาด้วยเนี่ย
แก้วโตเป็นสาวแล้วสวยเธอด้วย
อุ้ยแม่ ในทีวีบอกพิกัดร้านด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาแก้วกัน
เอาสิแม่คิดถึงแก้วอยู่แล้วเราไม่ต้องโทรบอกแก้วก่อนเหรอ
โอ้ยไม่ต้องบอกดีกว่าแม่ ฉันกะว่าจะพาแม่เนี่ยไปเซอร์ไพรส์มัน ฉันว่านะแก้วมันคงจะดีใจแน่ที่ได้เจอพวกเรา
จ้ะจ้ะ โอเค
อ้าว ฉันว่าแม่ไปอาบน้ำก่อนดีไหมเนี่ยเดินทางมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ไป
ไป
แม่ไปอาบน้ำก่อนนะไป
ผมจะได้ไปจัดของต่อด้วย
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้า เข้ามาชิมก่อนได้เลยนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอร่อยอร่อยจ้า สูตรเด็ดร้านดังเลยนะจ๊ะร้านดังจนออกทีวีเลยนะจ๊ะนี่เข้ามาชิมก่อนนะจ๊ะมาจ้ะ
เอาเส้นเล็กทุกอย่างค่ะ
เชิญเลยทุกอย่างนะโอเคเชิญนั่งด้านในเลยจ้าโต๊ะยังว่างอยู่เลยเชิญเลยนะจ๊ะ ชามหนึ่งนะจ๊ะสองชามไหมชามเดียวพอโอเค
อุ้ยนั่นไงแม่ร้านแก้วไปไปกันแม่
เชิญไปนั่งข้างในเลยจ้า
แก้ว
แก้ว
พี่ยศป้ายิ้ม มาได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีอ่ะฉันเนี่ยย้ายมาทำงานในกรุงเทพแล้วเมื่อวานน่ะเห็นร้านแก้วออกทีวีก็กะจะมาเซอร์ไพรส์แกนี่ไง
แก้วสบายดีเปล่า
พี่ยศกับป้ายิ้มเข้าไปนั่งข้างในก่อนละกัน เดี๋ยวฉันไปคุยด้วยพอดีลูกค้าฉันเยอะอะ
ได้ได้ ไปแม่ ค่อยๆเดิน
<coughs> คอแห้งจัง ยศแม่หวานหยิบน้ำให้แม่หน่อย
ครับแม่ ดื่มน้ำก่อนครับแม่ กินแม่
เส้นเล็กน้ำใสจ้ะ โอ้ยนี่ป้า ป้ามานั่งไอแขกๆที่ร้านฉันขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยอย่างนี้ลูกค้าฉันก็หนีหมดพอดี
แก้วพูดกับแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไง
นี่พี่ยศตอนนี้ร้านฉันกำลังมีชื่อเสียงกำลังดังได้ออกทีวีถ้าป้ามานั่งไอแขกๆขนาดนี้แล้วลูกค้าที่ไหนเขาจะกล้าเข้ามาที่ร้านฉันล่ะ
แม่ก็แค่ไอไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงก็โรคคนแก่ทั่วไป แล้วที่แม่ไอหนักเนี่ยก็แค่สำลักน้ำเมื่อกี้นี่เอง
โอ้ยป้านี่หยุดไอก่อนเลยพอเลยเฮ้ยมานี่เลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้าเอาผ้าไปปิดปากซะลูกค้าฉันรังเกียจไปแล้วเนี่ยไออยู่ได้สกปรก
จะมากเกินไปแล้วนะแก้วแก้วผ้าคีริ้วมาให้แม่ฉันปิดปากได้ยังไง
แล้วทำไมจะทำไม่ได้ก็ป้ามันทำตัวสกปรกน่ารังเกียจก่อนนี่
แก้วนี่แม่ฉันเลี้ยงแกมานะแกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไอ้ที่เลี้ยงฉันมาเนี่ยฉันก็ขอบคุณแต่ไอ้ที่มาทำร้านฉันสกปรกเนี่ยก็อีกเรื่องนึง
พอเถอะลูก เรากลับกันเถอะ เดี๋ยวแก้วเขาจะเสียลูกค้า
แต่แม่ มันพูดแบบนี้กับแม่นะ แม่เลี้ยงมันมากี่ปีอ่ะจะให้มันมาถอนงอกแบบนี้เหรอ
แม่ผิดเอง
แม่ไม่ผิดหรอกแก้วนั่นแหละที่มันทำเกินกว่าเหตุถ้ามันไม่ขอโทษอ่ะผมก็ไม่ยอมกลับ
แล้วทำไมฉันต้องขอโทษด้วย
แก้ว
ยศ กลับเถอะถือว่าแม่ขอก็แล้วกัน
โอ้ เดินดีๆแม่
จ้ะ
เฮ้ย มาถึงก็สร้างเรื่องเลยนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทานต่อได้เลยค่ะฉันทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ <laughs> ไปยิ้มนะไปยิ้มมาไม่รู้จักเวลาเวลาเลยคนจะทำมาหากิน เฮ้ยพี่ยศนี่ก็อีกคนนึงเสียงดังไม่มีมารยาท น่ารำคาญ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแก้วอ่ะมันจะทำนิสัยแบบนี้กับเรา
แม่ผิดเองแหละที่ไปนั่งไอในร้านคนเขากำลังนั่งกินข้าวกันน่ะไปเห็นคนนั่งไออ่ะคงกินไม่ลงอ่ะ
แต่ผมว่าแก้วมันทำไม่ถูกนะแม่
เดี๋ยวไปถือสามันเลย คนมันตั้งใจทำมาหากินน่ะทำงานมาเหนื่อยๆเอาไว้วันไหนมันปิดร้านแล้วเราค่อยไปหามันก็ได้
แต่แม่เลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เล็ก สละเวลานิดเวลาหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
เอานะแก้วมันคงยุ่งจริงๆอ่ะจะให้มันมาคุยเล่นกับเราอ่ะเดี๋ยวมันทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าไม่ทันลูกค้าจะบ่นมันเข้า
เอา ถ้าแม่ไม่ถือสามัน ผมก็ไม่พูดต่อแล้วล่ะ ถ้างั้นเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าแม่จะได้กินยาด้วย
จ้ะจ้ะ
ไปค่อยๆเดินแม่
จ้ะ
แม่ค้าคะค่าก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่คะ
สี่สิบจ้า
จ้า
ใช่จ้ะ
เล็กน้ำถุงหนึ่ง
พี่ยศ จะมากวนอะไรฉันอีกอ่ะ
นี่ฉันมาอุดหนุนจะหาว่าฉันมากวนอีกเหรอเนี่ย
ก็ข่าวที่แล้วมันเป็นแบบนั้นนี่
จริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้อยากแวะมาหรอกแต่แม่ฉันน่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแกสักครั้ง ก็ถึงแวะมานี่แหละ
หืมอยากจะมาอุดหนุนฉันจริงๆเหรอ ฉันว่ามันเป็นเพราะว่าฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยอยากจะมากินฟรีมากกว่ามั้ง
ฉันไม่ได้มาขอกินฟรีฉันมาซื้อจริงๆ โหฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนก้าวร้าว จิตใจด้านชาขนาดนี้ งกได้แม้กระทั่งคนที่เลี้ยงดูเธอมา เธอก็รู้เนี่ย ว่าแม่ป่วยอยู่ ไปเยี่ยมบ้างก็ดีนะ
เอ้า ก็พี่บอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าป้ายิ้มแกป่วยแค่นิดเดียวอะ ไอแค่แค่แค่นั้นอะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็หายดีเองแหละ ทำไมฉันต้องไปเยี่ยมด้วยอะ
ถ้าแม่ของฉันมาได้ยินเนี่ยคงเสียใจน่าดู แม่อุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เล็ก แม่แท้ๆของแกยังไม่เคยมาดูแลด้วยซ้ำ มีแต่แม่ฉันนี่แหละ ที่ส่งแกเรียน เลี้ยงดูปูเสือไม่ต่างจากลูกในไส้แบบฉัน
โอ๊ยแล้วจะให้ฉันทำยังไง ให้ฉันปิดร้านแล้วก็ไปดูแลป้ายิ้มตลอดชีวิตเลยไหมล่ะ พี่รู้ไหมเวลาฉันปิดร้านทีนึงเนี่ยฉันขาดรายได้ไปตั้งเท่าไหร่
ไม่ต้องตลอดชีวิตหรอก แค่หาวันเดียวให้ได้ก่อนเถอะ มันจะหนักหนาแค่ไหน แค่ไปเยี่ยมคนที่ดูแลแกมาสามสิบปี
เอาเอาไป ฉันฝากก๋วยเตี๋ยวไปเยี่ยมป้ายิ้มด้วยแล้วกัน แล้วก็ออกไปจากหน้าร้านฉันได้แล้วเกะกะคนจะขายของ
ไม่ต้องทอน ให้มันรู้ไปสิบุญคุณสามสิบปี แกจะตอบแทนได้แค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวแบบนี้ ตามจริงแล้วเนี่ย บ้านเช่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากนี้เลย แค่แวะไปเยี่ยมแม่ฉันให้ชื่นใจหน่อยก็ไม่ได้ไอ้คนอกตัญญู
เอ๊ะนี่พี่มาด่าฉันงี้ได้ไงเนี่ย ไม่ต้องมาทำเป็นสั่งสอนฉันเลยนะฉันว่างฉันก็มาเยี่ยมเองนั่นแหละ เฮ้ย วุ่นวาย วันนี้ปิดร้านไวกลับบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือตัวเองดีกว่า มันไอพิยศนี่ จำได้ว่าไอพิยศเคยบอกว่าเช่าห้องไว้แถวนี้นี่ วันนี้ก็วันธรรมดานี่ ทำไมไม่ใส่ชุดทำงาน
แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
พี่ยศ ป้ายิ้ม นั่นลูกป้ายิ้มนี่ พี่อย่าบอกนะว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะพี่ ทำไมพี่ไม่บอกแก้วอ่ะ
จะให้ฉันพูดจริงๆใช่ไหมว่าเพราะอะไร
แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับป้ายิ้มอะ
แม่ฉันป่วยมาสักระยะแล้วล่ะ อาการป่วยเนี่ยก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ฉันบอกให้แม่ไปหาหมอ แม่ก็ไม่ยอมไป บอกว่ากลัวเองมาหาเนี่ยแล้วไม่เจอ สุดท้าย แม่หัวใจวายเฉียบพลัน
แก้วขอโทษ แก้วขอโทษป้ายิ้ม แก้วผิดไปแล้วจริงๆอะ แก้วผิดไปแล้วจริงๆป้ายิ้มให้อภัยแก้วได้ไหม ให้อภัยแก้วได้ไหม แก้วขอโทษ ที่แก้วทำตัวไม่ดีอะ แก้วขอโทษที่แก้วเห็นแก่ตัว เงินแก้วก็มีแต่ว่าแก้วไม่เคยเอาไปดูแลป้าเลย ทั้งที่ป้าดูแลแก้วมาตลอดสามสิบปีอะ แก้วขอโทษ แก้วอยากให้ป้าได้กินก๋วยเตี๋ยวของแก้วอีกจังเลย แก้วแก้วเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วนะ ต่อไปเนี้ย แก้วจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ป้ากินทุกวันเลยนะ ป้าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแก้วไง แก้วจะมาหาป้าทุกวันเลย มาทุกวัน พี่ยศ แก้ว แก้วขอโทษนะพี่ ถ้า ถ้าแก้วฟังพี่ตั้งแต่แรกอะ มันก็คงไม่สายเกินไปแบบนี้อะ แก้วควรมาเยี่ยมป้าตั้งนานแล้วอะตั้งแต่ที่ป้ายังมีชีวิตอยู่อะ
เอาเถอะแก้ว ตอนเนี้ยแม่ยศก็ไปสบายแล้ว สิ่งไหนที่แก้วทำไม่ดีอ่ะ ยศก็ให้อภัยกันละกัน ถ้าแม่ที่อยู่บนฟ้าเห็นเราสองคนทะเลาะกันเนี่ย ก็คงทุกข์น่าดู
ถ้าแก้วย้อนเวลากลับไปได้ แก้วจะไม่มีวันทำแบบนั้นเลยพี่
แก้ว แก้วรู้ไหม ว่าแม่เนี่ย ไม่อยากเห็นแก้วเสียใจ แม่อยากเห็นเราสองคนเนี่ยเป็นคนดี มีความสุข ประสบความสำเร็จ หลังจากเนี้ย พวกเรามาเริ่มกันใหม่นะ
จ้ะพี่ พี่ ถ้าต่อจากนี้ พี่มีปัญหาอะไร พี่บอกแก้วได้เสมอเลยนะ แก้วยินดีช่วยพี่
แก้วเหมือนกันนะ
ป้ายิ้ม แก้วสัญญานะ แก้วสัญญาว่าต่อไปนี้ แก้วจะทำตัวเป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ จะไม่รีรอที่จะตอบแทนบุญคุณคนอีกแล้ว แก้วสัญญา